พ่อพันธุ์สายเลือดต่างนะคะ ตัวนี้เป็นอนาคตพ่อพันธุ์สายเลือดต่างค่ะ เป็นลูกชายของเจ้าขุนอินนะคะ ชื่อว่าเจ้าขุนเดชค่ะ ตัวนี้นะคะ อยู่ที่ข้อของพี่สุขสันต์ค่ะ สุขสันต์บ้านบัวงาม อยู่ที่อำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามค่ะ ตัวนี้หล่อมากๆเลยค่ะ ตัวนี้พร้อมแบ่งนะคะ พี่สุขสันต์เปิดแบ่งอยู่นะคะ ถ้าชอบถ้าสนใจนะคะ สายเลือดต่างตัวนี้น่าสนใจมากๆเลยค่ะ ฝากติดตามด้วยนะคะ เป็นลูกชายของเจ้าขุนอินค่ะ ส่วนแม่เป็นลูกสาวของยอดอาเซียนนะคะ ที่บอกเลยว่าใบมันร้ายนะคะ ถ้าชอบถ้าใช่ถ้าสนใจมาดูตัวจริงได้เลยนะคะ อยู่ที่อำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามค่ะ อยู่บ้านแท่นค่ะ มาได้เลยค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเลยนะคะ